อีแม่มา
มา
มาครับไอ้
ลูกชายอีแม่พี่ตะพูละลอ
แม่นติแม่
ออกมาบัดนี้พี่น้องเอ้ยจังได๋มันใหญ่เป็นบ่าวแล้ววันนี้แม่
โอ้ยเดี๋ยวพองามเลยแม่ละเนาะ
แม่มีข่าวดีสิมาบอกให้ลูก
แม่นหยังล่ะแม่
พ่อของเจ้าเนี่ยไปถ่ายอยู่ในเมืองตื่นเต้นดีใจ
แม่
ผู้ใดอยากอย่างนี้สั่งเลยสั่งเลยสั่งเลยลูก
เอาก่อนได้ไหม
บักหลาผู้ใหญ่นี่อยากอย่างลูกหลา
อยากกินโอ้อยากกินน้ำแซ่บๆแล้วอยากกินขนมแต่เนี่ย
อยากกินขนมได้เลยลูกหลาได้
อยากกินขนมเอาขนมมะม่วง
ขนมยังก็ลูก
ขนมมะม่วง
ขนมมะม่วงได้เลยลูกหลาบักหลานี่เด้
โอ้ บักลาอยากกินปลาแม่
อยากกินปลา
แม่อยากกินปลา
ลูกหลาปลาเผาดิลูกหลา
แม่แม่
ปลาต้องโก
ส่วนบักลาอยากกินในถั่วดินครับ
นั่นคือดิอุ้ยได้เลยได้เลยลูกหลาบักน้อยๆดีเด้
ผมอยากกินมะม่วงคืออายครับแม่
อยากกินมะม่วงคืออายได้เลย
ครับผมไม่เสีย
ลูกหลา
ไม่หยังล่ะแม่
ครับแม่
เมื่อคืนนี้แม่ฝันบ่ดีแม่ลูก
ฝันว่าหยังล่ะแม่
ถือเสียง
ฝันว่ามีปีศาจมากวกเลือดตาแม่ออกทั้งสองหน่วยแม่ลูกหลา สาธุเด้อ ฝันร้ายๆขอให้กลายเป็นดีได้เด้อ
ฝันร้ายไม่ใช่การเป็น
แม่ขอสั่งหาเด้อ
ทำหยังล่ะแม่
ถ้าหากว่ามีคนแปลกหน้าออกมาบอกมาจา ห้ามออกมาบอกเด็ดขาดเด้อ
แม่แปลกหน้าแบบไหนอ่ะแบบนี้บ่ แปลกหน้าแบบนี้
เด้อ อย่าออกมาบอกเด้อลูกหลานเด้อ แม่กับไอ้ตันก็พอเจ้าสิฟ้าไปฟ้ามาเด้อลูก ป้าลูกหลานป้าป้าตันป้า
ต่อไปต่อมา
ห้ามออกมาบอกมาจาเด็ดขาด
ครับแม่
ฝันบ่ดีแต่ลูกตันเอ้ย
ใช่ ว่าจังไหนเพื่อเห็นยังบ่ดี ลองเพลงให้ฟังแม่ก็หนาเนาะ
เหนียวนี่
เอาตัวแฟนมาจากไหนแหม
เรื่องแฟนมาจากไหน
ตัวแฟนว่าจังได จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนในหลอกว่าจังไดเอ้าสนิทอาย
ขอโทษ
จะตรวจได้ไหมน้อง พากันเฮ็ดหยัง ลองเพลงกันฟัง
เบิ่งหน่อย
เพลงดังเพลงดังเพลงดัง
บักหาม หำน้อย
โอ้ ดูถูก
หำใหญ่
โอ้ ทำไง
อยู่กันคล่องหนาเลย
อุ้ย
เอา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สิไปไส หน้ามาดี
โอ้ ว่าเป็นแมงบ่งเนาะ
เออเป็นยังก็จะใส่
เขียวอึมลืม
แมงบ่งยังไม่สิรอป่านนี้
คันเจ้ารอพวกข่อยก็สิ
เออ
นี่คือบักม่วงวิเศษ
บักม่วงวิเศษ
เอามาจากไหนล่ะครับ
เราเนี่ยเอามาฝากพวกเจ้า
เรานี่คือไผ
<laughs> เล่านี่แหละคอยนี่แหละ <laughs> นี่พวกเจ้า ยังไม่รู้จักข่าว
อีเมลว่าหาเราคนแปลกหน้า
เออมีแม่มาหาบอกน้ำคนแปลกนะ
แม่นละอ้าย
ว่าแปลก
มันเป็นพวกแปลก
เรานี่คือจอมยุทธเนี่ย
โอ้โหจอมยุทธ
แต่ละมือแต่ละเวล ฝึกฝนวิชาตัวเบา เหาะไปปลายบักม่วง เพื่อที่สิตอนยิงบักบุ้งสายพันธุ์ จนได้บักม่วง เพราะเป็นบักม่วงวิเศษพวกนี้
เออไม่พิเศษพิเศษจังไหน
กินแล้ว เหาะเหินเดินอากาศได้
โอ้
ทีแน่ๆกินแล้วหายตัวได้
โอ้หายตัวได้
กินแล้วหายตัวได้
ตัวได้หายตัวได้
เอาหมูเจ้าเอาไปแบ่งกันกินนะ
เดี๋ยวเอาไปพ่อกับแม่เขาเอาน้ำดีกว่า
เฮ้ย บ่ได้บ่ได้ หมูโตต้องกิน
เดี๋ยวมันคือเขียวว่ะ
กินแล้วสิได้หายตัวได้
ม่วงคือเก่าเลย
เนี่ยคุณละ
เอาม่วงพิเศษ
เก่าเนี่ย
เอากินแบ่งกันกิน
กินแล้วหายตัวได้
เออ
ไม่ได้บอก แต่ว่าเฮากินเบิดทุกคนนี่บอกกับแม่เอามาหาเฮาก็เห็นแม่นคือเฮาสิหายตัวได้ได้อ้าย
เออเป็นของม่วงแต่สีม่วงเรียก
ผมว่าแต่ว่าคนไทยนะ อ้าย
กินและไป
ยังยังยัง กินแก้วหรอกนะ
กินแล้วบอก
แล้วก็กินไป กินแล้ว
มันจะเดี๋ยวเห็นห้องไหม โอ้
แซ่บ
มะม่วงมันเสียแซ่บเลย
แม่น เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เอาเฮ้ย
เดี๋ยว
หายไปใส่กันเบิดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หายไปใส่กันเบิด พวกกู นี่มันหายอีหลีหรอ
มันไม่เห็นเขา
เป็นไปได้อีหลี
ว้า
แสดงว่า
เขาหายตัวได้
ไปเลยเจ้าไปเลยไปเลยของพิเศษแล้วไปเลย
เอาละเว้ย เราหลอกมันสำเร็จแล้ว
มามามากินมากิน
ไปแจ้งให้แม่พี่กันดีกว่า
พี่แก้ว
รู้มัน
เอากินอะไรบอก เอาสิไปขายที่พ่อ เอาไปสู้มันกินนะพ่อ
ในขณะนั้น
มันยาก
กุมารทั้งสี่ ตามภาษาเด็กน้อยเห็นขนมก็ เอาใส่
เอาล่ะ
แบ่งกันกินคนละก้อนบ่มีหูเรื่องราว เด็กน้อยทั้งสี่คนหารู้ไหมว่า ในขนมนั้น มียาพิษของเจ้าแม่อัคคี ที่หมายปิดชีวิตพวกเขา
สุดยอดเลย
เมื่อขนมตกท้อง คนที่อ่อนแอ จะเริ่มแสดงอาการเจ็บปวดรวดร้าว
ไอ้เป็นยังไง ไอ้เจ็บท้อง ไอ้เขาเจ็บท้อง เขาเจ็บยังไงดี น้ำเขาไอ้เจ็บท้อง ไอ้ไปนั่งก่อนนั่งก่อน
ม่วง บักม่วง บักม่วงวิเศษ ที่หนอนชาเขียวไม่เอากิน
ฮะ แต่กระบาลมันเป็นสีแปลกๆ
มันมียาพิษ นะ
เอากินได้
ละ
ไอ้
ไอ้เราก็จะต้องรู้กัน
ความเจ็บปวดรวดร้าว ความทุรนทุราย
ซอยนะครับ ซอยนะ
ซอยพวกผมเนี่ย
อีแม่ อีพ่อ ไอ้
กุมารทั้งสี่ โอดโอยคำครวญถึงตายายพ่อครับ ซึ่งบ่มีใครที่สามารถซอยเหลือพวกเขาได้ในเวลานั้น
อุสมาเบิ่งไอ้น้ำเด้อ
เอามาผู้นั้น เอายาพิษใส่บักม่วงมาล่อเอาเนี่ยเลย เจ็บไปตั้งตายเนี่ยไอ้ ทำไมเราสิตายวะ เรากินขนมลงท้อง คือเจ็บหน่วงทรมาน หูตาลายบ่เห็นหยังมาสั่งเป็นแนว นี้ อาการนี้บ่เคยพอ ทั้งสี่คนเฮาเนาะวันนี้มาเป็นต่างมาเป็นต่าง เราพ่อแม่เอ้ย อีพ่อ อีแม่ เราพ่อแม่เอ้ย หัวน้องลูกสี่คนเจ้า เอ๊ะ ห่วง อาย อายละน้องว่ายังคา จากพ่อแม่ของฉันโอ้ พ่อบ่มาเห็นใจ แม่บ่มาเห็นใจ ลูกสี่คนมาพาวัน ต้องตายแท้
ถ้าพ่อกับแม่ห้ามบ่ได้หลายเด้อ หน้าบ่มีละมือหน้า บัดพ่อแม่กลับขึ้นมา สิลาเท่า ตายก่อน ลาพ่อแม่เอ้ย พ่อ ลูกบ่ไหวแล้ว ลาพ่อแม่เอ้ย ลูกสี่คนลาแล้วเด้อ นี่ชีวิตสิ้น ลง โอ้ยแม่
เท้า
ไม่หยังเท่า
ตัน แม่เร็วๆเนี่ยเป็นยังไงนี่
โอ้ยธรรมดาแล้วเนาะ
โอ้ยลูกแห้งขาดกินขนมคอยกันแห้งฝันว่าดีอยู่เท้า
ไม่อยากคือฝันบ่ดีเท่า
โอ้ยฝันว่าปีศาจมาควักหน่วยตาออกสองข้างซะแล้ว
ห่วยมาสร้างวาแต่เท่าคือบ่เคลียร์มันออกขนาด
พอยางเร็วๆเนี่ยคือสิยางคือคนเฒ่าเธอเดี๋ยวนี้
แม่หยังมันคือพากันมานอนอยู่
เท้า
นะ
ยางเร็วๆเนี่ยอย่าสิยางคือคนเฒ่าหลาย
ลูกนอนหลับไปยัง
คือว่าไปนอนอยู่หัวอยู่เงา
ห่วย
เอา
พอคือมานอนจังซี่แล้วได้หน่อยซุ่มนี่ก็ได้
ยังบ้าน
สัว
อ่ะ
สาม
พ่อกับแม่มาแล้วลูกอุ้ยได้ขนมเต็มหัวผ้าเลย
ลุกแม่ ลุกแม่อีพ่ออีแม่มาแล้วเร็วๆ
ลุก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 จะพักกี่ข้านไปนั่นปักสองหยุดไงลุกไง
ลูกแม่ลูก
แม่
นะ
แม่ แม่ น้อง
เนี่ย
น้อง โอ้บอก
เอาสู้เป็นอย่างคือเป็นหนังกันเนี่ย
น้องว่าหันใจแล้วครับ
นะ
อัน มันบ่เป็นแนวมาเว้าเล่นเนี่ย
ผมไม่ได้ว่าเล่นนะแม่น้องว่าหันใจแล้วแม่
ว่าหันใจกัน
แม่ลูกจะตายแม่ แม่
เอาว่าอยู่นี่มันก็ตายจะต้นเอาเนี่ย
น้องตายแล้ว
อันนี้มึงแม่มึงก็ตันเลย
ลูกมาแล้วพ่อแม่มาแล้ว
ขนมแม่ก็ซื้อมาเต็มห้องนะ เป็นอย่างนี้เป็นแบบนี้ มันไม่ได้
เสียใจ
เป็นไปบ่ได้ เป็นไปบ่ได้
ไอ้เก๋เบิ่งแม่ได้
ยาจำสวนเบิดความฝัน
โอ้ยแม่
เหงาใจเอ้ยปานเคยป่วยปานเคยป่วย ลูก ลูกแม่ พ่อกับแม่ขอโทษ สวยกว่าไปมันหลายหลายไปซอยบ่ทัน
ผู้ใดที่กินมาสั่งเฮ็ดไว้
หลานยาย
โอ้ละแม่มึงเด้อ
เจ้ามา อยู่เสือ อย่าย้ายสารละลองควรเหลือ ใจสลายเพียแพ้ ลังน้ำตาพาว่า เหลือแห้งมองน้ำไม่ไหว หวังอาศัยสิได้เพิ่งสิได้ เพิ่ง คาดว่าถึงว่าสิอายุสั้นวันสูญสิ้นว่าเพียงจะปวด ภายเด้ นอ ผู้ใดฆ่าหลานคอย สร้างมีใจคิดช่วยสัวสัวบ่กลัวเหลือ ยายหมดหวังในชีวิต คิดมา ละ
เอ้ย สังเอาไว้บ่ได้ดอกหลานเมียช่วง
พอแล้วสูง
เอาไปไว้ท่าน้ำหมองเก่าครับผม
ทาง หา กูมา ลา โนเธอ สิ กันบุญดีน้องชาติหน้า จังมาพ่อหัวแม่ยาย โอ้ยเหลือใจ เด้
ตัดใจเด้อเอ้ย
หลานยาเอ๋ย ปากบ่ออกบอกว่าในใจยาละอาจี ไผมันเอายาพิษใส่ขนมมาโล ก็เลยมรณะเมียนตายไปจากยา คันบุญมีชาติหน้าจังมาพอหัวแม่ยายเด้อลูกหลาน
ตั้งอกตั้งใจเฒ่าเอ้ย
ข่อยเฮ็ดใจบ่ได้ดอกเฒ่าเอ้ยไป สูงนะลูก เอาน้องไปฟังไปท่าน้ำมองเก่าได้ลูกหลาน
ลูกข้าเอ๋ย เสียแห้งแม่หักเจ้า เสมอดังดวงตา ไผสมาทำลายลูกสี่ชายจนไหวสิ้น ลูกข้าเอ๋ย
ลูกหลาน
นี่แนวกินแม่หาให้ หามาเลี้ยงลูกอ่อนหนอ สื่อเสื้อผ้าอาภรณ์ไม้เท้า บัดมาแล้วลูกบ่ยัง
เอาเอ้ย เดี๋ยวค่อยสิเข้าไปในบ้านค่อยสิลงไปทางบ้านใหญ่ ค่อยสิไปนิมนต์หลวงพ่อมาให้บุญเงิน
ข่อยก็ต้องเฮ็ดใจละเฒ่า
เจ้าพินิจตั้งอกตั้งใจดีนะเฒ่าเด้อ
ข่อยสิพยายามเฮ็ดใจได้อเฒ่าเด้อ เป็นจังได๋พี่น้องลูกก็ตายหนีจากแล้วบัดนี้